กราบสวัสดีครับตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมก่อนอื่นนั้น กระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับเลขห้าตัวออก สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ เลขสามตัวบนออก สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เลขสองตัวบนออก ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ เลขสองตัวล่างออก สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับเลขห้าตัวออก สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ เลขสามตัวบนออก สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เลขสองตัวบนออก ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ เลขสองตัวล่างออก สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับเลขห้าตัวออก สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ เลขสามตัวบนออก สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เลขสองตัวบนออก